หลานยาย ไอ ที สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาชม iPhone หก เอส Plus นะครับ ตัวนี้ก็คืออาการติดรหัสหน้าจอนะครับ ติดรหัสหน้าจอแล้วก็ลูกค้าจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ทางร้านจะทำวิธีการปลดคร่าวๆให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าทำไมราคามันถึงแพงนะครับ มันมันทำไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่จะทำเองก็จะต้องมีโปรแกรมนะครับ ที่จะต้องมีโปรแกรมปลดล็อกนะครับผม โอเคครับสำหรับท่านที่ส่งเครื่องมาซ่อมนะครับ หก เอส Plus ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาน่ารักอย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวทางร้านจะมาเริ่มกันกันเลยนะครับ โอเค อันนี้มีการทำขั้นตอนก่อนหน้านั้นไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเป็นขั้นตอนการ jailbreak นะครับ ทางร้านได้ทำการ jailbreak ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แต่ทีนี้รหัสก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังยังใส่รหัสไม่ได้นะครับ แล้วก็สำคัญคือลูกค้าจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเตือนอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จำ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับ ไม่ควรจะล้างเครื่อง restore นะครับ ไม่งั้นจะเสียเงินมากกว่านี้อีกนะครับ ปลดล็อกเนี่ย ตัวนี้นี่คือราคาถูกแล้วนะครับ โอเค เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปครับผมปึ๊บ โอเคนะครับ เข้าเครื่องไปแล้ว ทีนี้ผมจะทำการ bypass code นะครับ backup code ไว้ก่อนนะครับปึ๊บ โอเค backup code เสร็จแล้วนะครับ พอ backup code เสร็จนะครับ ตัวนี้หน้าจอ หน้าจอยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับ หน้าจอยังว่างเปล่าอยู่ โอเค โอเค ทีนี้ก็ชวบตัวนี้ bypass code เสร็จแล้วนะครับปึ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะดับนะครับ ทีนี้ ตัวเครื่องก็จะดับไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ทีนี้พอตัวเครื่องดับแล้วเราก็กดเปิดเครื่องขึ้นมาโอเคครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ กล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ่ายขั้นตอนคร่าวๆให้ได้ชมกันนะครับผมโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็จะทำการตัดต่อเป็นช่วงๆนะครับผม ชึบชึบฝากทางร้านด้วยนะครับ ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ซ่อมมือถือ ซ่อม iPhone เปลี่ยนจอ ทุกรุ่นนะครับ ปลดล็อกทุกรูปแบบนะครับผมโอเคคลิปนี้จะมีการตัดต่อเป็นช่วงๆนะครับ โอเคมาแล้วครับผม ตัวนี้ เข้าไปดูครับ ทีนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างที่บอกนะครับ ท่านไหนที่จำ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับ พอล้างเครื่องเสร็จปุ๊บ ก็จะมาติดอยู่ที่หน้านี้นะครับโอเค ปึ๊บ ครับผม ที่ทำคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูก็เพราะว่า กลัวลูกค้าไปล้างเครื่องเองนะครับ ไปล้างเครื่องเองแล้วถ้าติดหน้านี้นะครับ เนี่ยถ้าติดหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าติดหน้านี้ลูกค้าจะเสียตังค์มากกว่ากว่าเดิมอีกนะครับ ตัวนี้ โอเค ถ้าติดหน้าไม่ให้ใช้ iPhone หรือว่าลืมรหัสหน้าจอเนี่ย ราคาจะถูกนะครับ ราคาจะถูกถูก แต่ถ้าติดหน้านี้นะครับ ติดหน้าถามหา Apple ไอ ดี หรือ iCloud เนี่ย ลูกค้าจะได้เสียตังค์เยอะครับผม โอเค ทีนี้ มัน มาเริ่มกันต่อนะครับ ทีนี้มาเริ่มกันต่อ โอเคครับ หลังจากเครื่องนะครับ ได้ถูกล้างเครื่องแล้ว รีเซ็ตหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการเกาะ Wi-Fi อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค โอเคนะครับ ให้เห็นว่า ติด iCloud นะครับผม โอเค อยู่หน้าติด iCloud นะครับ โอเค ทีนี้ เราจะทำการ jailbreak นะครับ โอเค โอเค สั่ง สั่งที่คอมนะครับ เพราะว่าต่อสาย ยู เอส บี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการ jailbreak ที่คอมปุ๊บนะครับ สั่งโปรแกรมปุ๊บ โปรแกรมก็จะรันนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็จะดับไปเองนะครับ โอเค ปุ๊บ ทีนี้โปรแกรมก็จะบอกให้กดนะครับ ก็กดตาม ปุ๊บ กดปิดเครื่องแล้วก็กดปุ่ม Home ค้างไว้อย่างนี้นะครับ โอเค ปล่อยมือจากปุ่มปิดเปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ โอเค กดไม่ทันครับ กดไม่ทันก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ กดไม่ทันก็ต้องเริ่มใหม่ครับ โอเค กดใหม่ครับ ปึ๊บ ครับ ตัวเครื่องมันก็จะ เข้าโหมดเมื่อกี้นะครับ โหมดเชื่อมต่อ iTunes นะครับ โอเค เข้าแล้ว ทีนี้กด คีย์ตามที่มันบอกนะครับ กดปิดเปิดแล้วก็กดปุ่มโฮมแช่ไว้นะครับ ปล่อยมือจากปุ่มปิดเปิดนะครับ ปุ่มโฮมก็ยังค้างอยู่นะครับ โอเค ปล่อยมือได้ปึ๊บ ครับผม โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ แต่หน้าจอเนี่ยมันเข้า ยู เอฟ ดี Mode นะครับ มันก็เลยหน้าจอมืด เราก็รอนะครับ โอเค ปึ๊บ รีขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็รอครับขั้นตอนนี้ โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรามาใช้เรา backup code ไว้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาไอ้ Restore Backup นะครับ ทีนี้กดปึ๊บ โอเค เครื่องก็จะทำการ restart ขึ้นมานะครับ โอเค ย้ำนะครับ คลิปนี้ทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆว่าวิธีปลดล็อกของทางร้านทำยังไงนะครับ ก็ จะตัดต่อเป็นบางช่วงนะครับผม โอเค ตัวเครื่องจะทำการ restart นะครับ เดี๋ยว กำลังเขียนโค้ดเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ไอเราเราก็รอนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คือเสร็จแล้วนะครับ กดเลยปุ่ม Home ตามมันบอกเลยครับ ปึ๊บ นะครับ ภาษาไทยเนาะ ภาคไทย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า หลุดแล้วนะครับ ปึ๊บ ภายหลังแล้วกัน ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ ครับผม ไปเลยเรื่อยๆ ช่วย กดยอมรับไปครับ ผม บายพาสโค้ดตัวนี้คือใส่ซิมได้ปกตินะครับ โอเค มาแล้วนะครับ มาแล้วหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ เริ่มกันนะครับ โอเค มาแล้วครับผม ปึ๊บ เข้าไปดูตรงนี้ได้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีแล้ว ครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ